ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วย รักกันอยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ อรรถกถา ชวนะหังสชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร พระองค์ทรงตรัสพระธรรมเทศนา ทันละหะธรรมธนุคหสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีนายขมังธนูที่มีฝีมือเก่งกาจ ยิงได้แม่นยำทั้งสี่ทิศ จำนวนสี่นายยืนอยู่ แล้วมีชายคนหนึ่งมาบอกว่า ตนสามารถคว้าจับลูกศรที่นายขมังธนูนั้นยิงออกไปได้ ก่อนที่ลูกศรจะถึงเป้าหมาย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอได้ยินแบบนี้แล้วคิดว่าอย่างไรกัน ชายคนนั้นวิ่งได้เร็วกว่าลูกศรงั้นหรือ พระภิกษุทั้งหลายกราบทูลรับว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชายคนนั้นจะวิ่งได้เร็วปานใด แต่ความเร็วของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เร็วกว่านั้น ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะเร็วปานใด ความเร็วของฝูงเทวดาเหาะยังเร็วกว่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ แต่ความเร็วทั้งหมดที่กล่าวมานี้ยังช้ากว่าสังขารที่ล่วงไปในแต่ละวาระ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนี้พวกเธอพึงสำเนียกว่า พวกเราต้องละความกระหายด้วยอำนาจความกำหนัดในกามทั้งหลายที่เกิดขึ้นให้ได้ ต้องไม่ไปยึดติดในกามทั้งหลาย ต้องเป็นผู้ไม่ประมาท หลังจากวันนั้นไปแล้ว เหล่าพระภิกษุก็ได้มาสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อเย็นวานพระศาสดาทรงมีพุทธวิสัย เตือนเรื่องอายุสังขารของสัตว์ทั้งหลายว่า สั้นแค่ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ช่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำนั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่น่าอัศจรรย์เลยที่เรานั้นบรรลุสัพพัญญุตญาณแล้วในบัดนี้ ได้บอกถึงอายุสังขารในหมู่สัตว์ ว่าเป็นภาวะชั่วประเดี๋ยว แล้วทำให้พวกภิกษุที่มีวิสัยเป็นปุถุชนสลดใจได้ เพราะในกาลก่อนเมื่อบังเกิดในชาติกำเนิดของสัตว์ เราก็เคยบอกแบบนี้มาแล้วเช่นกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี ณ ภูเขาจิตตกูฏมีฝูงหงส์อาศัยอยู่ถึง 90,000 ตัว โดยมีชวนะพญาหงส์ผู้สง่างามปกครองอยู่ วันหนึ่ง พญาหงส์พร้อมด้วยบริวารพากันไปกินข้าวสาลีที่เกิดขึ้นเอง ณ พื้นที่บริเวณหนึ่งของชมพูทวีป เมื่ออิ่มหนำสำราญแล้วก็พากันบินกลับไปยังภูเขาจิตตกูฏ ระหว่างทางได้บินผ่านพระราชอุทยานของพระราชา ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จประพาสอุทยาน และได้แหงนพระพักตร์มองขึ้นไปบนฟ้าพอดี พระองค์ทรงหลงไหลในความงามของฝูงหงส์ที่บินตามกันเป็นสาย ดุจมีใครเอาเสื่อลำแพนสีทองมาปูลาดไว้บนอากาศ เมื่อทอดพระเนตรเห็นพญาหงส์ผู้สง่างาม พระราชาตรัสกับพวกอำมาตย์ว่า หงส์ตัวใหญ่นี้คงเป็นราชาเหมือนเรา แล้วพระองค์ก็เกิดเสน่หาในพญาหงส์รูปงาม มีรับสั่งให้ประโคมดนตรีเดี๋ยวนั้น เรียกหาดอกไม้ของหอม พร้อมด้วยเครื่องประทินผิว แล้วทำการสักการะแก่พญาหงส์ ซึ่งพญาหงส์เองเมื่อมองลงมาเห็นภาพการสักการะนั้น ก็คุยกันในฝูงว่าพระราชาผู้นี้มีพระประสงค์อะไรเล่า หงส์ในฝูงให้ความเห็นว่า ข้าแต่พญาหงส์ พระราชาผู้นั้นต้องการผูกมิตรกับพระองค์พระเจ้าข้า พญาหงส์จึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น มิตรภาพของพวกเราจงมีแก่พระราชาเถิด แล้วก็บินจากไป หลังจากวันนั้น พระราชาจะเสด็จไปที่พระราชอุทยานเสมอๆ ส่วนพญาหงส์ก็จะบินแวะไปสู่พระราชอุทยานของพระราชาเช่นกัน จนทั้งสองมีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่ง พญาหงส์พร้อมบริวารบินมาจากสระอโนดาต ได้พากันใช้ปีกข้างหนึ่งอุ้มน้ำ ส่วนปีกอีกข้างหนึ่งนำผงจันหอมมาด้วย เมื่อมาถึงพระราชอุทยานก็ได้เทน้ำรวมกันให้พระราชาทรงสรงสนานด้วยน้ำนั้น แล้วโปรยผงจันหอมถวาย ก่อนพญาหงส์พร้อมบริวารจะพากันบินกลับไปสู่เขาจิตตกูฏ เมื่อพระราชาอยากจะพบพญาหงส์อีก มักจะไปประทับคอยและทอดพระเนตรไปยังทิศทางที่พญาหงส์เคยบินมา ซึ่งบางครั้งพญาหงส์ก็มา บางครั้งก็ไม่ได้มา จนกระทั่งวันหนึ่ง หงส์น้อยทั้งสองตัวที่เป็นน้องเล็กและน้องกลางของพญาหงส์ได้พูดคุยกันว่า เราจะบินแข่งกับดวงอาทิตย์ เมื่อพญาหงส์รู้ก็ห้ามว่า น้องเอ๋ย ความเร็วของดวงอาทิตย์นั้นเร็วมาก เธอทั้งสองไม่สามารถบินแข่งกับดวงอาทิตย์ได้ดอก อย่าพากันไปเลยนะ ถึงแม้น้องทั้งสองจะเพียรอ้อนวอนอยู่ถึง3ครั้ง พญาหงส์ก็ห้ามไว้ถึง3ครั้งเช่นกัน เมื่อเห็นว่าพญาหงส์ไม่อนุญาตแน่ๆ น้องผู้ดื้อรั้นทั้งสองจึงนัดแนะกันว่าจะแอบไปแข่งโดยไม่ให้พญาหงส์รู้ เช้ามืดของวันหนึ่งก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น หงส์น้อยทั้งสองก็ได้บินไปจับอยู่ณยอดเขายุคนธรเพื่อรอแสงแรกของดวงอาทิตย์ พญาหงส์ที่คอยจับตาดูอยู่ เมื่อเห็นว่าน้องทั้งสองคลาดสายตาไป ก็รู้ได้ว่าคงหนีไปบินแข่งดวงอาทิตย์แน่ๆ จึงบินตามไปดูอยู่ห่างๆ ครั้นเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว หงส์ผู้ดื้อรั้นทั้งคู่ก็บินถลาขึ้นไปกับดวงอาทิตย์ พยายามจะบินนำดวงอาทิตย์ที่หมุนขึ้นเรื่อยๆ พญาหงส์เห็นดังนั้นก็บินตามไปห่างๆ เวลาผ่านไปแค่ครู่เดียวเท่านั้น หงส์น้องเล็กก็เหนื่อยล้าจนบินต่อไม่ได้ พญาหงส์เห็นดังนั้น จึงบินเข้าไปประคองด้วยอ้อมปีก พาหงส์น้องเล็กบินกลับไปที่เขาจิตตกูฏ ฝากพวกหงส์ญาติๆดูแลไว้ แล้วพญาหงส์ก็บินกลับไปหาน้องกลางที่กำลังบินแข่งดวงอาทิตย์อยู่อย่างไม่ลดละ แต่พอเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงวัน หงส์น้องกลางก็อิดโรย บินต่อไปไม่ไหว ร้องโอดครวญ พี่จ๋า ฉันบินไม่ไหวแล้ว พญาหงส์ก็ประคองบินกลับไปฝากญาติไว้เหมือนน้องเล็ก ขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นตรงหัวพอดี พญาหงส์ก็เกิดความคิดผุดขึ้นมาว่า ในเมื่อน้องๆได้รู้กำลังของตนแล้ว ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะลองทดสอบกำลังของเราดูบ้าง ว่าแล้วพญาหงส์ก็บินรวดเดียวไปจับที่ยอดเขายุคนธร บินถลาขึ้นไล่ดวงอาทิตย์ที่กำลังหมุนไปตามวิถีธรรมชาติ ใช้เวลาเพียงไม่นานก็ทัน เมื่อทันก็บินแซงไปข้างหน้าดวงอาทิตย์ด้วย พอเริ่มอ่อนล้าก็รู้สึกว่าถูกดวงอาทิตย์แซงไปข้างหน้า ก็ฮึดบินแซงดวงอาทิตย์อีก เป็นแบบนี้อยู่ 2-3 ครั้ง พญาหงส์ก็ฉุกใจคิดได้ว่า เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับการบินแข่งดวงอาทิตย์ ช่างเป็นการกระทำที่ไร้ค่าและเสียเวลามาก เมื่อคิดได้ดังนั้นก็เกิดปัญญา พญาหงส์จึงบินมุ่งหน้าไปสู่กรุงพาราณสี ซึ่งเป็นระยะทางไกลถึง 12 โยชน์ เมื่อบินไปถึงก็ไปจับที่ช่องหน้าต่างพระตำหนักที่พระราชาประทับอยู่ เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นหงส์ผู้เป็นสหายก็ทรงดีพระทัยมาก รีบเชื้อเชิญให้พญาหงส์บินเข้าไปจับที่ตั่งทอง เมื่อพญาหงส์บินเข้าไปจับที่ตั่งทองแล้ว พระราชามีรับสั่งให้ราชบุรุษเอาน้ำมันที่หุงแล้วอย่างประณีตมาทาให้ที่ปีก และเลี้ยงดูด้วยข้าวตอกคลุกน้ำผึ้ง ครั้นพญาหงส์อิ่มหนำสำราญแล้ว พระราชาก็ตรัสถามว่า สหายเอ๋ย วันนี้ท่านมาลำพังผู้เดียวไปไหนมาเล่า พญาหงส์จึงเล่าเรื่องที่น้องๆของตนบินแข่งกับดวงอาทิตย์ และตนก็ได้บินแข่งด้วยอย่างละเอียด พระราชาได้ทรงสดับอย่างนั้นก็ตื่นเต้นเป็นอันมาก เพราะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่และเหนือความคาดหมาย จึงขอให้พญาหงส์อุปมาความเร็วของดวงอาทิตย์ เพื่อเป็นการสอนธรรมแก่พระราชาและมหาชน พญาหงส์จึงทูลขอให้พระราชาเตรียมนายขมังธนูฝีมือเลิศ4นายไว้ที่ท้องพระลานหลวง ให้ฝังเสาศิลาเอาไว้4ต้น ให้นายขมังธนูแต่ละคนยืนพิงเสาทั้ง4หันหน้าไปคนละทิศ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณให้ยิงลูกศรออกไปข้างหน้าพร้อมๆกัน ชั่วพริบตานั้นพญาหงส์ก็บินไปคาบเอาลูกศรที่พุ่งออกจากคันศรของแต่ละคนออกมาวางไว้แทบเท้าของคนยิงก่อนที่ลูกศรนั้นจะตกถึงพื้น ซึ่งเป็นความเร็วชนิดที่มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น พระราชาและมหาชนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นพากันตกตะลึง พญาหงส์ทูลว่า ข้าแต่มหาราช ความเร็วของหม่อมฉันนี้ไม่ใช่ความเร็วอย่างที่สุด ไม่ใช่ความเร็วปานกลาง แต่เป็นความเร็วชั้นโหลที่สุดพระเจ้าข้า พระราชาตรัสถามว่า สหายเอ๋ย ยังมีความเร็วของสิ่งใดที่เร็วกว่าท่าน ข้าพเจ้านึกไม่ออกจริงๆ พญาหงส์กราบทูลว่า มหาราชเจ้า อายุสังขารของสัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมถึงความสิ้น ย่อมสลายเร็วพลันกว่าความเร็วสูงสุดของหม่อมฉัน ตั้งร้อยเท่า พันทวี แสนทวี พระราชาได้สดับดังนั้น ก็ทรงหวาดกลัวต่อมรณะภัย จนไม่สามารถดำรงพระสติไว้ได้ ทรุดล้มลง พวกอำมาตย์พากันเอาน้ำมาสรงพระพักตร์ให้พระองค์ทรงกลับฟื้นคืนพระสติ พญาหงส์กราบทูลว่า มหาราช พระองค์อย่าได้ทรงหวาดเกรงเลย เพียงแต่พระองค์ไม่ประมาท พึงเจริญมรณสติ ประพฤติธรรม ทำบุญ ให้ทานไว้เถิดพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระราชาทรงอ้อนวอนว่า ฉันไม่สามารถที่จะอยู่แยกกับอาจารย์ผู้สมบูรณ์ด้วยญาณเช่นท่าน ท่านเป็นที่รักของฉัน เพราะได้ฟังได้เห็นในสิ่งที่ท่านเตือนท่านสอน ดูก่อนพญาหงส์ท่านน่ารักน่าดูอย่างนี้ เชิญท่านอยู่กับฉันที่นี่เป็นการถาวรเถิด อย่ากลับไปที่ภูเขาจิตตกูฏอีกเลย พญาหงส์กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช แล้วถ้าหากวันหนึ่งพระองค์เมาสุรา แล้วมีรับสั่งให้ย่างเนื้อหงส์ หม่อมฉันจะทำอย่างไร พระราชารีบให้ปฏิญญาว่า ถ้าเช่นนั้นฉันจะไม่ดื่มน้ำเมาเป็นเด็ดขาด ถึงแม้การดื่มน้ำเมานี้จะเป็นที่รักของฉันยิ่งกว่าท่าน เอาเถอะ ตลอดเวลาที่ท่านยังอยู่ในนิเวศของฉัน ฉันจะไม่ดื่มน้ำเมาเลย พญาหงส์ได้กราบทูลต่ออีกว่า ข้าแต่มหาราช เสียงของสุนัขจิ้งจอกก็ดี เสียงของนกก็ดี รู้ได้ง่าย แต่เสียงของมนุษย์รู้ได้ยากกว่านั้น อนึ่ง ใจของมนุษย์รู้ได้ยากยิ่งกว่า บางคนก่อนหน้านี้เคยเป็นผู้ใจดี ภายหลังกลายเป็นผู้ประทุษร้ายมิตร คนบางคนหากมีใจจดจ่ออยู่กับใคร แม้เขาจะอยู่ไกลก็เหมือนกับอยู่ใกล้ แต่หากแม้เมื่อใจเหินห่างแล้วไซร้ ต่อให้คนคนนั้นจะอยู่ใกล้ก็เหมือนกับอยู่ไกล ถ้ามีจิตเลื่อมใสรักใคร่กัน ถึงแม้จะอยู่กันคนละฝั่งสมุทรก็เหมือนอยู่ใกล้ชิดกัน ถ้ามีจิตคิดไม่ซื่อต่อกัน ถึงแม้จะอยู่ใกล้ชิดกัน ก็เหมือนกับอยู่คนละฝั่งสมุทร การอยู่ร่วมกันนานเกินควร คนที่รักกันย่อมกลายเป็นคนที่ไม่รักกันไปได้ ข้าพระองค์จึงขอทูลลาพระองค์ไป ก่อนที่ข้าพระองค์จะกลายเป็นผู้ที่พระองค์ไม่รัก เมื่อเห็นว่าวิงวอนไม่สำเร็จ พระราชาจึงยกมือขึ้นประนม พร้อมกับตรัสว่า เมื่อเราอ้อนวอนขอให้ท่านอยู่ ท่านให้เราไม่ได้ ก็ขอให้ท่านจงหมั่นมาหาเราบ่อยๆ ลำดับนั้นพญาหงส์กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชผู้เป็นมิ่งขวัญแห่งแคว้น พระองค์อย่าทรงเสียพระทัยเลย หากเราทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่ เราจะต้องได้พบกันอีกแน่ ขอพระองค์จงตั้งตนอยู่ในโอวาทที่หม่อมฉันถวาย อย่าทรงประมาท อย่าละเมิดทศพิธราชธรรม ขอจงทำบุญให้ทานเป็นนิจ แล้วพระองค์ก็จะได้พบหม่อมฉันอยู่เรื่อยไป กล่าวจบ พญาหงส์ก็บินกลับสู่เขาจิตตกูฏถิ่นที่อยู่ของตน ครั้นจบพระธรรมเทศนานี้แล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่า พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ หงส์น้องเล็กได้มาเป็นพระโมคคัลลานะ หงส์น้องกลางได้มาเป็นพระสารีบุตร ฝูงหงส์ที่เหลือได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนชวนะพญาหงส์คือเราตถาคต